โปเกมอนโกคืออะไร เล่นยังไง สนุกตรงไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ โย่ก็สวัสดีกับโปเกมอนเทรนเนอร์ทุกท่านด้วยนะครับ หรือใครที่กำลังจะเป็นเทรนเนอร์มือใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอตัวนี้หรือว่าในซีรีส์นี้ที่ผมกำลังจะทำเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีกี่ตอนนะก็ผมตั้งใจว่าจะทำเป็นซีรีส์สำหรับเทรนเนอร์มือใหม่ที่กำลังเริ่มเล่นโปเกมอนโกนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วหรือว่ามีประสบการณ์มาเยอะอยู่แล้วคลิปวิดีโอตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้น แต่สำหรับใครที่แบบว่ากลับมาเล่นหรือว่าแบบไม่เคยรู้จักเลยว่ามันคือเกมอะไรก็มาดูในคลิปตัวนี้เป็นการเริ่มต้นได้ครับโอเคมาเริ่มกันที่ว่า Pokemon Go มันคือเกมอะไร ถ้าให้ผมสรุปแบบสั้นๆเลยเนี่ย Pokemon Go มันก็คือเกมเสมือนจริงที่เราต้องเดินออกไปจับโปเกมอนในชีวิตจริงนะครับผมไม่ได้เหมือนกับเกมภาคหลักที่แบบเราบังคับตัวละครเพื่อออกไปจับโปเกมอนเป็นแชมเปี้ยนในเกมอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าใน Pokemon Go เนี่ยเป็นเกมที่เราต้องออกไปจับโปเกมอนในชีวิตจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราพบเจอผู้เล่นในเกมนี้ได้เนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะเจอกันในชีวิตจริงครับซึ่งนั่นก็จะเป็นหนึ่งในเสน่ห์ของเกมนี้เลยครับซึ่งจริงๆผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมันเปิดตัวออกมาในปี 2016 ซึ่งในปีนั้นเนี่ยก็ดังเป็นพลุแตกเลย แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เลิกเล่นกันไปเยอะมากๆ ซึ่งผมก็เข้าใจได้นะว่าเกมในปีนั้นเนี่ยมันไม่ได้แบบมีอะไรที่น่าสนใจมากขนาดนั้น ส่วนตัวเองเนี่ยผมเป็นแฟนโปเกมอนระดับหนึ่งนะ ผมดูอนิเมะผมเล่นเกมภาคหลัก ผมสะสมการ์ด แล้วก็โปเกมอนโกเนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดจนถึงวันนี้เลยนะ แต่ว่าก็เพิ่งกลับมาเล่นจริงจังเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งถ้าถามว่าเราเริ่มต้นเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยต้องทำความรู้จักอะไรก็ไปดูในตัวเกมกันเลยนะครับโอเค โดยที่เริ่มต้นเลยเนี่ยเราต้องทำความรู้จักกับอะไรบ้าง ซึ่งในหน้าจอผมเนี่ยก็มีโปเกมอนที่ค่อนข้างจะเกิดมาหลากหลาย ผมลองยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งแล้วกันอย่างโพนิตะตัวนี้นะครับ ซึ่งปกติการจับโปเกมอนเนี่ยมันจะมีบอลให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 ลูกตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเบอร์รี่ตรงนี้ ซึ่งรายละเอียดเบอร์รี่เนี่ยผมค่อยอธิบายทีหลังนะครับ ซึ่งปกติเวลาเราจับโปเกมอนเนี่ยก็คือการปาแล้วก็จับ ก็คือจับปกติการจับโปเกมอนเนี่ยมันมีวิธีการปาอีกวิธีหนึ่งนะผมก็คือการควงบอลปาซึ่งคือการหมุนลูกบอลครับผมแล้วก็เขวี้ยงออกไปในลักษณะนี้นั่นเองครับซึ่งเมื่อเราได้โปเกมอนมาแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องดูเรื่องอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่รู้จักโปเกมอนมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจะสามารถรู้ได้เองนะผมว่าโปเกมอนตัวไหนเนี่ยที่มันเก่งหรือไม่เก่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องโปเกมอนมาก่อนเลยเนี่ยก็สามารถดูได้ง่ายๆตรงนี้ครับที่ดูได้ง่ายที่สุดเลยนะผมก็คือในส่วนของ Combat Power หรือว่า CP ด้านบนนั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะเป็นค่าที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของโปเกมอนตัวนั้นในภาพรวมนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะสามารถดูได้ง่ายๆนะผมก็คือค่า IV ของโปเกมอนนั่นเอง ซึ่งสามารถดูได้ง่ายๆ โดยการที่กดไปตรงมุมขวาล่าง แล้วก็มันจะมีแถบที่เหมือนกับริบบิ้นขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปดู มันก็จะบอกค่า stat ของโปเกมอนตัวนั้นออกมานะผม ซึ่งสำหรับรายละเอียดของ CP และ IV เนี่ยผมจะค่อยมาอธิบายละเอียดในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ โอเค เมื่อเราจับโปเกมอนมาได้แล้ว 1 ตัวเนี่ย แล้วเราจะเอาโปเกมอนตัวนั้นไปทำอะไรล่ะ อย่างที่หลายคนรู้นะผมก็คือการที่เราเอาโปเกมอนมาได้แล้วเนี่ยเราต้องเอาไปสู้เอาไปยึดยิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผม ซึ่งผมอยากจะบอกว่าถูกส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ถูกทั้งหมดในเกมนี้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป้าหมายของเกมนี้จริง ๆ เลยเนี่ยนะครับผมมันคือ เกมที่สำหรับสะสมโปเกมอนนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป้าหมายของเกมนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเลยนะครับว่าคุณเนี่ยจะตั้งเป้าหมายในการสะสมโปเกมอนของคุณอะไรบ้าง คุณอยากจะมีโปเกมอนเก่งเยอะๆ คุณอยากจะมีแต่โปเกมอนที่สี shiny คุณอยากจะมีแต่โปเกมอนที่มี IV 100% หรือว่าแม้แต่แค่ว่าคุณอยากแค่จับโปเกมอนให้ครบเฉยๆเนี่ยก็ได้ครับ มันแล้วแต่เป้าหมายของตัวคุณเลยว่าคุณเนี่ยจะตั้งเป้าหมายเป็นอะไรบ้าง ซึ่งหลาย ๆ คนที่เขาเล่นกันอย่างจริงจังเนี่ยเพราะว่าเป้าหมายเขาเนี่ยยากนั่นเองครับ ตัวอย่างก็เช่นการได้โปเกมอนนำโชคที่ IV ดีๆ หรือว่าการที่ได้ IV แบบ Perfect ไปเลย 100%หรือการที่หาโปเกมอนในตำนานที่เป็นสี shiny อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งในเลเวลนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นในเลเวลที่ยากมากนะครับผม ซึ่งทำให้เทรนเนอร์หลาย ๆ คนเนี่ยเขาจริงจังในเกมนี้นั่นเองนะครับผม เพราะว่ามันหายากนั่นเอง แล้วเมื่อถ้าเกิดว่าคุณตั้งเป้าหมายของคุณไว้ได้แล้วเนี่ยว่าคุณเนี่ยมีเป้าหมายที่จะเล่นไปถึงในจุดไหนก็มาดูวิธีการที่จะทำให้ได้ในส่วนตรงนั้นแบบคร่าวๆแล้วกันนะผมในวิดีโอตัวนี้ ซึ่งในหน้าจอของผมเนี่ยมันจะมีเสาสีฟ้ารอบๆตรงนั้นนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นจุดที่ได้รับไอเทมมาสำหรับใช้งานนะผม ซึ่งไอเทมเนี่ยก็จะมีหลากหลายนะผม มีเบอร์รี่ มีโปเกบอล ซึ่งบอลเนี่ยก็จะมีหลายแบบ เบอร์รี่ก็จะมีหลายแบบ แล้วก็มีไอเทมหลากหลายประเภทอีกครับผม มีที่ฟักไข่ มี star piece มีอะไรพวกนี้ อันนั้นเดี๋ยวผมค่อยไปเจาะรายละเอียดอีกทีแล้วกันนะผม แต่เอาง่ายๆก็คือสามารถหาไอเทมที่มาใช้งานเบื้องต้นได้จากการหมุนเสาตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าโปเกสต็อปนั่นเอง แล้วก็อีกหลักสำคัญหนึ่งนะผมก็คือการยึดยิม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผู้เล่นส่วนใหญ่เขาจะคิดว่าการยึดยิมเนี่ยมันคือเป้าหมายสูงสุดของเกมนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นการแข่งขันแย่งชิงสีอะไรกัน ซึ่งในเกมนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 3 สีนะผมก็คือทีมสีแดง ทีมสีฟ้า แล้วก็ทีมสีเหลืองนะครับ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าถามว่าเป้าหมายสูงสุดของเกมนี้มันคือตรงนี้ไหม มันไม่ใช่เลยครับผม เอาจริงๆนะจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาตลอด 6 ปีเนี่ย การยึดยิมเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการได้รับโปเกคอยในเกมนี้มา มันก็แค่นั้นเองอะครับ โดยที่หลักการของการได้โปเกคอยในเกมนี้ก็คือ การที่เราเอาโปเกมอนไปฝากไว้ในตัวยิม แล้วเมื่อทิ้งเวลาไปสักพักเนี่ย แล้วมีผู้เล่นคนอื่นที่อยู่คนละสีเนี่ยมาตีเราลงนะครับ เราก็จะได้รับผลตอบแทนออกมาเป็นโปเกคอยในเกม ซึ่งมีขีดจำกัดต่อวันเนี่ยอยู่แค่ 50 coin ต่อวันเท่านั้นนะครับ โดยที่การที่เราจะได้ 50 coin ต่อวันเนี่ยโปเกมอนเราต้องยืนอยู่ในยิมนั้นเนี่ยอย่างต่ำก็ประมาณ 8 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยืนไม่ถึง 8 ชั่วโมงแล้วคุณไปตีลงเนี่ยคุณใจร้ายมากเลยนะ แล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เทรนเนอร์หลายคนเนี่ยเขาถึงเล่น 2 ID ขึ้นไปเพราะว่ามันไม่มีใครตีตัวหลักเขาลงนั่นเอง เขาก็เลยต้องสร้าง ID รองมาตี ID หลักเขาลงอะนะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็มีคร่าวๆแค่ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจรายละเอียดเกมนี้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้ได้นะผมว่าอยากให้ผมเนี่ยเจาะลึกเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องไหน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในเกมนี้เนี่ยมันสามารถอธิบายรายละเอียดยิบย่อยได้อีกเยอะมากนะผมไม่ว่าจะเป็นค่า CP ค่า IV ประเภทของโปเกมอน การตีบอส กิจกรรมอีเวนท์ที่มาตลอด อะไรพวกนี้ผมจริงๆมันมีแบบกิจกรรมอะไรเยอะมากที่มีให้เล่นในเกมเกมนี้นะครับ ใครสนใจเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้ได้ครับ โอเค ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยก็ช่วยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปครับสำหรับในคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยก็ขอมาพูดคร่าวๆประมาณนี้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะผมบ๊ายบาย